กราบสวัสดีครับ มื้อนี้พบกับผมอีกแล้วครับผม สินพาชิมอีกเช่นเคยเช่นเก่าครับพี่น้อง หายหน้าหายตาไปโดน 3-4 มื้อเปิดเรียนก็เลยยากนำการเรียนพี่น้อง มื้อนี้มากับตำบักหุ่ง ข้าวปุ้นพี่น้อง ทอดไข่พี่น้อง กระเทียม บักพริก แล้วก็ส้มวัวพี่น้อง ส้มเนื้อวัวน่ะ มาบ่หลายห่าง บรรยากาศยามค่ำ 4 โมงแลง 5 โมงแลงคือเก่าเลยพี่น้อง กับข้าวฮ้อนๆ นึ่งหัวตะแล้วพี่น้อง กับข้าวฮ้อนๆ พี่น้อง บรรยากาศ 4 โมงแลง 5 โมงแลงคือเก่าล่ะ ตำบักหุ่งพี่น้อง ใส่เม็ดกระถินพี่น้องกับปูดอง เนี่ย คำใหญ่ ไข่ทอดหัวโตแล้วพี่น้อง เหลืองครับ ส้มวัวพี่น้อง ใบตองใหญ่ๆ พี่น้อง ด้วยสีร้านน้ำใบตอง ส้มวัว ไปพี่น้อง เปิดมาครับ เป็นแผ่นแบบนี้ ใส่เก็บหน่วยพี่น้อง ส้มวัว บักพริกอยู่สวนเจ้าของพี่น้อง เผ็ดดี ตำใส่อีปูดองพี่น้อง หายหน้าหายตาไปโดนเปิดเรียน ขนมเส้น แม่เพิ่นตำให้พี่น้อง ใส่ซ้อน <laughs> ครับพี่น้อง ส้มวัวพี่น้อง พี่ขอพี่น้องเลิกเรียนมา พริกหน่อย บักกอก อีปูดองกันนะ แซ่บแฮงเลย หลายคนอาจสงสัยเป็นหยังผมใส่หมวก ผมตัดผมแล้ว <laughs> มันบ่ทรงบ่คือเก่า คือตอนถ่ายแต่ก่อน ย้านพี่น้องจำบ่ได้นะ แพ้เข้ามา ฝาก อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณ 1,000 ผู้ติดตามครับ ในยูทูบครับ ปูดองหลายๆ พี่น้อง เฮ็ดใส่เม็ดผักเกษตรนี่ ครับพี่น้อง หายหน้าหายตาไปโดน เปิดโรงเรียนมื้อแรกครับ เลยต้องได้ไป เลยบ่ค่อยมีเวลามาถ่าย แซ่บแฮงพี่น้อง หมาน้อยก็มากวนนะ บรรยากาศยามค่ำ 4 โมงแลง 5 โมงแลง มื้อนี้ถ่ายอยู่หลังบ้านคือเก่าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่เข้ามาไลค์มาเมนต์ทุกๆคนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ นี่พี่น้อง ลากันไปตำบักหุ่งพี่น้อง โคกหนึ่ง กินได้ผู้เดียว เหลือส้มพี่น้อง เจอส้มนี่ผมบ่ค่อยกินปานใด บ่ค่อยกินดิบ คันเป็นจุเนื้อจุนั่นกินคืออยู่ เจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ